2 ค่ำเดือน 10นะ หลวงพ่อบุญทัน อฏฐกาโมมาพบปะตอนเช้า ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง สุขกายสบายใจนะทุกคน มีความสุขกันทุกๆคน ให้ดำรงชีวิตอยู่ ให้ดำรงชีวิตอยู่แบบผู้มีธรรมผู้มีคุณงามความดีประกอบคุณงามความดีกันนะ อันนี้เรา เริ่มตรงนี้ เมื่อวานหลวงพ่อติดธุระก็เลยตอนเช้าเลยไม่ได้มาพบปะนะ ก็บอกภารกิจของหลวงพ่อต้องรีบไปธุระ วันนี้มีธุระตอนบ่ายวันนี้มีธุระตอนบ่ายไม่เป็นไรเนาะก็ถามข่าว ได้ หลวงพ่อได้ทักทายได้พบปะ ถ้าไม่นั่นก็ หลวงพ่อหายไปไหนหลวงพ่อหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนหรอกยังอยู่หลวงพ่อก็ยังอยู่ เหมือนกับได้หลายคนโทรมาถามข่าว หลวงพ่อไม่สบายเป็นอย่างไร ไม่เป็นไรหรอกธรรมดา ธรรมดา ไม่ได้หนักหนาสาหัสแล้วเนาะไม่ได้หนักหนาสาหัส แต่ด้วยความเป็นห่วง สิ่งหลายอย่างก็ดีแล้วแหละหลวงพ่อว่า หลายๆคนจริงๆหลวงพ่อมีญาติพี่น้องโดยทางธรรมนะเยอะอยู่นะ มีญาติธรรมมีผู้เข้าใจนะ คนอยู่ แต่บางคนคนใกล้ตัวยังไม่รู้เลย บางทีคนใกล้ตัวไม่รู้ คือจริงๆเวลามันออกอาการมาหลวงพ่อเพียงแต่ว่า เขามาเตือนเรานะเขามาบอกเราหลวงพ่อถึงเก็บ มาเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่ถูกใจไม่ถูกใจความเจ็บไข้ได้ป่วยสักวันหนึ่งมันก็มาถึงเราแล้วก็มาหาเรา มันคงไม่ยกเว้นไม่หรอก ไม่มีคำว่าอภัยโทษนะ อภัยโทษไม่น่าจะมีแต่หมายถึงว่า ไม่อภัยก็เหมือนอภัยในตัวมันเราเนี่ยหลายๆคนไม่ได้ปวดอยู่ตลอดไม่ได้เจ็บอยู่ตลอดไง ก็แสดงว่าตอนที่ไม่เจ็บเราเรียกว่า เขาอภัย เขาเว้นช่วงให้เรานะเขาเว้นให้เรานี่เป็นต้นดีกว่า เนาะเพราะว่าถ้าคิดอย่างนั้นง่าย ก็เหมือนเมื่อเช้าเนี่ยหลวงพ่อได้สวดอยู่ ก็มีคนติดตาม หลายคนด้วยกันหลายคนด้วยกันตอนเช้านะขณะตอนเช้าตอน ตี 3ถึงตี 4ตี 3ถึงตี 4แต่ถ้าตอนเช้าอย่างนี้หลวงพ่อมีเวลาไม่มาก อาจจะมาบางครั้งบางคราวก็อาจจะ มีการเดินทางแล้วพ่ออาจจะทักทายทางในการเดินทางนี้เป็นต้น ก็เดินทางแถวใกล้ๆนี่แหละหลวงพ่อมันก็จะไปไกล ปกติหลวงพ่อไป ไกลอยู่หมายถึงว่าไป ก็บารมีธรรมะบารมีคุณงามความดีและได้สิ่งได้อย่าง บางทีหลวงพ่อก็ หน้ากฐินบางทีหลวงพ่อยังไปนู่นเลย กฐินในวันวิสาขาบางทียังไปมาเลบ้างอะไรบ้าง แล้วก็วัน มีทอดกฐินปีหนึ่งแล้วพ่อไปที่กัมพูชา ไปกัมพูชา ไปลงเครื่องบินที่กรุงพนมเปญ กรุงพนมเปญนะ เป็นเมืองหลวงเป็นเมืองหลวง ถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์จริงๆนี่นะคือในส่วนหนึ่งที่ เราให้ฟังเก่าพูดถึงเนาะพูดถึง หลวงพ่ออาจจะพูดถึงไม่ทั่วถึงทุกคนนะทุกคนคงไม่ทั่วถึงแต่หมายถึงว่าให้ทำความเข้าใจเลย หลวงพ่อว่าทุกอย่าง มันอยู่ที่ จิตใจหรือการกระทำของเราอยู่ที่จิตใจของเรานะวันนี้หลวงพ่อจะหันไปให้ดูหลายๆจุดหลายๆจุดด้วยกัน เนี่ยอย่างเงี้ย ดูป่าธรรมชาติเนาะ ดูป่า ดูสัตว์โลก สังเกตดูนะเขามีสี่ขา ถ้าเขามีสองขาคงจะยุ่งนะเพราะมันตัวยาวไปตามนั่นไง <laughs> ตัวยาว เราเป็นรูปแบบตั้งนี่รูปแบบตั้งเลยมีสองขา อันนั้นเขาโอ้โห ถ้าขาดไปสักขาหนึ่งก็ยุ่งนี่คือ พูดถึงว่าเรื่องธรรมะนะถ้าเราไม่แข็งแรงสักข้างหนึ่งก็เช่นกัน ถ้าไม่แข็งแรง ถ้ายิ่งจิตใจไม่เข้มแข็งด้วยไม่แข็งแรงด้วยก็โอ้หนักไปแล้วทีนี้หนักไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าวันใดวันหนึ่งเราก็เจอกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ พบกับสิ่งเหล่านี้เจอกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่า มันบอกเราได้ไง เกิดขึ้นมามันต้องสิ่งเหล่านี้นะ ต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ถึงเขาไม่เตือนก็ความจริงก็เตือนอยู่คือพ่อแม่เราบ้างคนที่เกิดก่อนเราบ้าง คนที่เกิดทีหลังเราเนี่ยบางทีก็โอ้ย เจ็บไข้ได้ป่วยให้เราเห็นอยู่อย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลวงพ่อว่าถ้าดูเป็นนะดู ด้วย สติด้วยปัญญาเนี่ยมันเห็นได้ชัดอยู่นะ สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องการ แต่สิ่งเหล่านี้เราจะต้องได้ สิ่งเหล่านี้เราไม่อยากจะได้แต่ ที่สุดของมัน ก็ต้องได้มันก็ต้องได้ เนาะ อย่างเงี้ย สัตว์ที่เกิดมาร่วมโลกเดียวกันเนี่ย เราต้องมานั่งทบทวนนะ เขาก็เป็นเช่นนี้เนาะเราก็เป็นเช่นนี้เนาะอะไรลักษณะ เช่นนั้นเนาะเช่นนี้เนาะเป็นเช่นนั้นเองตถาตา เขาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเขาก็ดับไป สังขารร่างกายของเราก็เช่นกัน ไม่ได้ต่างกัน ไม่มีอะไรที่จะเกินกันไปตรงที่คุณงามความดีเท่านั้นแหละ เกินกันได้ สิ่งที่ควรต้องบำรุงทางด้านจิตใจจิตใจต้องเข้มแข็ง แข้งขาเราไม่แข็งแรงอายุมากขึ้นก็เราก็ต้องเข้าใจว่า ขอให้จิตใจเข้มแข็งเอาไว้นะ จิตใจเข้มแข็งเอาไว้ มันก็อยู่ในน้ำก็มีสัตว์ อยู่บนบกก็มีสัตว์ มันเอื้อต่อกันอะไรทีนี้ หลวงพ่อไปเห็นนะอย่าง สารคดีก็ดีแล้วก็ดีเห็นเขา อย่างพวกสิงโต สิงโตเจ้าป่า มันล้มบัว มันล้มบัว ถ้าเป็นแกะเป็นแพะก็ง่ายนิดเดียวมันล้มบัวมันช่วยกันมันช่วยกัน แต่หลวงพ่อเห็นก็สลดหดหูเนาะในโลกอันนี้ ก็เหมือนกับคนเรานี่แหละ เราก็กินเลือดกินเนื้อเขาเหมือนกันนะ แต่เนื้อสิงโตเนื้อสิงโตนะผู้เจ้าห้ามนะมังสะ10 อย่าง ท่านห้าม ท่านห้าม ไม่ให้บริโภคไม่ให้นั่น แต่ถ้ามาคิดอีกอย่างก็หมายถึงว่า มันเอื้อต่อกันบางสิ่งบางอย่าง อย่าง ก็ ห้ามเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าไม่ห้ามก็ยุ่งเลยที กินกันยุ่งเลย ถ้าไม่ห้ามเนี่ยที่กินกันยุ่งเลย เสียหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะพูดลามไปถึงโน่นลามไปถึงเพื่อจะเตือนสติว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่คาดคิดหรอกเราไม่คาดคิดแต่มันบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ ถ้ามันอดจริงๆมันก็กินโอ้โห อะไรนะใช่ไหม จะกินด่าเลย ยังต้องมานั่งทบทวนว่า มันกินได้ เรากินเขาได้เขาก็กินเราได้ เราพอใจเขาได้เขาก็พอใจเราได้เรารักเขาเขาก็รักเรา ถ้าเราเกลียดเขาเขาก็เกลียดเราแต่ถ้าสมมติเรารักเขาเขาเกลียดเราสิเนี่ยจะมีปัญหาใช่ไหม ถ้าเขารักเรา เขารักเรา เราเกลียดเขาอย่างนี้เป็นต้น มันก็ไม่ถูกลักษณะนะ มันควรอภัยซึ่งกันและกันไหมล่ะ ควรอภัยซึ่งกันและกันเป็นอย่างยิ่งเลยนะเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็ควรอภัยซึ่งกันและกันให้มากๆฝึกอย่างนั้นฝึกจิตไว้อย่างนั้น ฝึกจิตเป็นผู้มีเมตตา ฝึกใจแบบผู้มีเมตตา อย่าเป็นคนขาดเมตตานะ อย่าเป็นคนขาดเมตตา พูดถึงชีวิต ตอนนี้หลวงพ่อก็ดูเหมือนกัน สัตว์โลกเข้ามาด้วยเขาวิ่งไปข้างหน้า <laughs> หลวงพ่อก็สังเกตเขาเหมือนกัน สังเกตชีวิตของเขา อยู่ข้างหน้าไปข้างหน้าตั้งเยอะเลยแล้วข้างหน้ามันรถวิ่งไงรถวิ่ง ก็เสี่ยงกับชีวิตเหมือนกัน เสี่ยงกับชีวิต นู่นไปหลายชีวิตด้วยกัน พอดีเณรไม่มาช่วยวันนี้ เณรไม่ได้มาช่วยหลวงพ่อ ตอนก็ จะเพ้อแป๊บเดียวเนาะ หลักเพ้อแป๊บเดียวก็นั่นแหละ จะหมดวันหมดเดือนหมดปีไปหมดไปเรื่อยของมันนะ หมดไปเรื่อยจริงๆนะ วันนี้ มีชีวิตพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีชีวิตก็ได้ พรุ่งนี้เราโอ้เดินไปเดินมาได้อยู่ อีกวันหนึ่งอาจจะเดินไม่ได้ก็ได้เดินไม่ได้เดินไม่ถนัด ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงอย่างนี้เป็นต้น ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรง นะถ้าพูดถึงโอ้แต่ตอนนี้แดดแจ่มเลยทีนี้ แต่ยังครึมๆอยู่แต่ตะกี้นี่ตอนนี้แดดแจ่มแล้วนะ แดดแจ่มเลย เห็นไหม ต้นข้าวก็โอ้ เขาว่าเหลืองอลามเลยต้นข้าวเหลืองอลามเลย วันนี้เวลานี้ มีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของเราบ้าง บางสิ่งเราเห็นด้วยตานะ เขาแสดงให้เราดูแต่บางสิ่งบางอย่างมันมาแบบละเอียด ทางด้านจิตใจ ตอนนี้จิตใจเราขุ่นมัวเรื่องอะไรตอนนี้จิตใจเรา ไม่สบายด้วยเรื่องอะไรอะไรใช่ไหม เราต้องตามดูตามดูเอ๊ะวันนี้มันสบายเนาะชั่วโมงนี้สบายเนาะเราก็ต้องตามดู ให้รู้เท่าทัน ให้รู้เท่าทัน ถ้าไม่รู้เท่าทันแล้วแย่เลยนะ ถ้าไม่รู้เท่าทันแล้วแย่เลย เราต้องทันเกมอยู่เสมอเสมอ เราจะทันเกม ชีวิตของเรามันมีหมากของมันมีเกมของมันมันมีตารางของมันอยู่นะ อย่างวันนี้ก็ป่าเขาเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็เข้า ไปกับเดือน10แล้วไปถึงเดือน10แล้ว ตอนนี้ก็ป่าก็เหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหมดเดือนแล้วเดือนกันยายนนี้เป็นต้น เดี๋ยวขึ้นเดือนตุลาคมแล้ว เฉพาะในพรรษานั้นก็อีก20 กว่าวัน เกือบเดือนนั่นแหละจะออกพรรษา ออกพรรษาวันที่21เดือนตุลาคมนะ ถ้าเผื่อใครไม่ได้นั่นก็ฟังหลวงพ่อจะได้เข้าใจ วันที่21เดือนตุลาคมวันออกพรรษาสำหรับปีนี้นะ มันเป็น8 2 หนไง8 2 หนแล้วทีนี้ก็เลยยืดยืดไปยืด ยืดมากๆเลย มันเหมือนกับยืดแต่หมายถึงว่าก็3 เดือนเหมือนเดิมนั่นแหละ3 เดือนเหมือนเดิม แต่มันเคลื่อนไปปลายเดือนตุลาเท่านั้นแหละ ปกติจะออกพรรษาต้องต้นเดือนตุลาคม ประมาณนี้ ทุกวันนี้ มันนั่นหลายๆปีก็มีครั้งหนึ่ง8 2 หน มันก็เลยไปถึงโน่นเลยทีนี้ ไปถึงเกือบปลายเดือนเลย ออกพรรษาเสร็จก็เริ่มบุญกฐิน ที่วัดบึงวังยาวก็น่าจะกฐินรวมกฐินสามัคคีนะ เป็นกฐินสามัคคีแต่ ตอนนี้ยังไม่เข้ากัน ชัดเจน เป็นกฐินสามัคคีนั่นแหละ เปิดโอกาสให้หลายคนหลวงพ่อก็เลย ฟังหลายๆเสียงก่อนหลายๆคนก่อน จะได้ ก็โยมถามอยู่บ่อย หลวงพ่อได้ว่ารวมๆกันก่อนแล้วทีนี้จะได้ ลงมติกันใกล้เคียงกันยืดหยุ่นเข้าหากัน คนนี้ว่างวันนี้คนนี้ว่างวันนี้ยืดหยุ่นเข้าหากัน กฐินมันก็ตามเครือข่ายตามสาขาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มีแน่ๆนั่นแหละ ไม่มากก็น้อยมีแน่ๆ แต่หมายถึงว่า ข้อสำคัญที่สุดหมายถึงว่าก็ยืดหยุ่นเข้าหากัน ถ้าสมมติถ้าไม่ติดโควิดถ้าสมมติหลวงพ่อติดอยู่นู่น มีปีที่อย่างที่หลวงพ่อบอกปีก่อนๆนะ หลวงพ่อไปกฐินที่ วันสำคัญด้วยวันสำคัญวันวิสาขาบางทีหลวงพ่อก็ไปอยู่ที่มาเล และช่วงกฐินมีช่วงหลวงพ่อก็ไปที่ กัมพูชา จริงๆหลวงพ่อตั้งใจว่าจะไปที่ครูบาแสนอยู่ แต่ทีนี้ครูบาแสนก็ยัง ง่ายๆเลย ตอนนี้ก็ทั่วโลกก็เรื่องโควิดนั่นแหละ จะไปติดโควิดจ้ะเป็นส่วนมาก งานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็งดไปแต่เราอย่าไปนั่นนะอย่าไปท้อแท้ใจแต่วิสัยของชาวบ้านทีนี้ ทำมาหากินนะดินี่คือตัวปัญหา ที่หลวงพ่อว่ามันอุปสรรคปัญหาอยู่การทำมาหากิน ไม่คล่องตัวเลย บางสิ่งบางอย่างโอ้โหโอดควรเลย ทั้งโอดทั้งควร ทั้งร้องทั้งอะไรโอ้ยลำบาก ลำบาก จะได้กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เราต้องมาทำความเข้าใจ ชีวิตของคนเราเป็นอย่างนี้ วันนี้หลวงพ่อ เจ้าวาด วัด บ้านนาเชือกนะท่านไปที่สกลนคร แล้วนี่ไปที่สกลนคร เนี่ย เจ้าของที่นามาแล้ว ที่นามา เนี่ยอย่างเงี้ย แต่แล้วทีนี้เนี่ยคือในส่วนหนึ่งที่ต้องเห็นชัดเจนนะ ก็ เนี่ยก็ขี้เมฆก็เยอะเยอะเลยขี้เมฆเยอะเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ป่า มีป่ามีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ป่า เจ้าของที่นามาหลวงพ่อก็เลยคุยแต่ก็คุ้นเคยกันนะเขาบอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรหลวงพ่อไม่เป็นไร ก็เลยกลับรถไปโน่น เขาก็มาดูนะตอนเช้าก็มาดู นาดูอะไรเขานั่น แต่ตรงนี้แหละที่ นั่นน่ะ ถ้าพูดถึงตามหลักทางใบพัดจะผ่านตรงนี้แหละ จะผ่านทุ่งนาตรงนี้แหละ แต่ ตอนนี้เขาสำรวจแล้วนะ เขาสำรวจเขาอะไรแล้ว เขาเวียนคืนเสร็จคือเมืองมหาสารคามใบพัดมันยังไม่รอบเมืองนะยังไม่รอบเมือง มาจอดอยู่นู่นจอดอยู่ทางซ้ายไปกาฬสินธุ์นะ หลายปีแล้วล่ะหลายปีทีนี้เขาสำรวจต่อเขาจะทำต่อไง เขาทำละทางเลี่ยงเมืองทางเลี่ยงเมืองช่วยได้เยอะเลยนะ ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ คำว่าใบพัดใบพัด หลวงพ่อได้ยินคุ้นเคยเหมือนกับอะไรใบพัดหัวใจอะไรประมาณนั้นนะเมื่อก่อนนี่นะไม่ใช่เมื่อก่อนนะทุกวันก็ประมาณนี้ ศัพท์ภาษาประมาณ ก็ทางเลี่ยงเมืองขณะที่ทางเลี่ยงเมืองเนี่ยมันมา ก็ช่วยได้เยอะมาก ช่วยได้เยอะมากแล้วก็ทันการ อย่างเมืองร้อยเอ็ดนี่รอบเลย เมืองร้อยเอ็ดนี่ทางเลี่ยงเมืองทางเลี่ยงเมืองรอบเลยนะ รอบเลย มหาสารคามยังอยู่ ถ้าพูดถึงตามหลักทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกทิศใต้ทิศ ตะวันตก ครบแล้วนะครบแล้ว มันเหลือทางด้านทิศเหนือ อีกสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ไป แบ่งไปทางทิศตะวันออกบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าทำก็ไม่นานไม่นาน เพราะทุกวันนี้เครื่องจักรเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์มันเยอะมันทันสมัยจริงๆ เหมือนกับลาดยางเป็นต้น เวลาลาดยางเขาลาดยาง เขาลาดยางแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียว ไม่นานเลย หลวงพ่อเห็นอยู่ประจำ เวลาเดินทางไปโน่นไปนี่เห็นอยู่ประจำ ก็เลยพอเข้าใจอยู่ เวลา ผ่านไปผ่านไปอย่างที่หลวงพ่อบอก ถ้านับนี่เหลือกี่เดือนก็ใกล้จะหมดปีแล้วเนี่ย เหลือประมาณ 2-3 เดือน3 เดือนเศษๆแล้วหมดปีอีกแล้วปี64เดี๋ยวก็ย่างก็ปี65แล้ว หลวงพ่อคิดเหมือนกันนะ หลวงพ่อเอาเปรียบคนอื่นหรือเปล่าก็อยู่มาตั้งนานเหมือนกันนี่ อยู่มาตั้งนานคำว่าชีวิตนี่คือมันว่า60 กว่าปี บางคนก็อยู่มาตั้งนานเหมือนกัน ก็ว่า เฝ้าบ้าน เฝ้าเรือน เป็นแบบอย่างของลูกของหลาน เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลาน เป็นที่พึ่งของลูกของหลาน ลูกหลานทำให้พ่อแม่พึ่งพาอะไรเราได้บ้าง เราพ่อแม่พึ่งพาอะไรเราได้บ้าง เราต้องมาคิดแล้วนะทบทวนนะเนาะ มาทบทวนจ้ะ ชีวิตของเรา ทบทวนนะเห็นตามหลักความจริงตามหลักความจริง นี่น้องพ่อหันมาทางนี้บ้าง มีปลาเยอะอยู่นะมีปลาเยอะเห็นไหมนี่ ปลามันดิ้น ปลามันดิ้น ปลาคือสัตว์น้ำ ปลาคือสัตว์น้ำ นี่อย่างเงี้ย ก็อยู่ทางเข้าวัดนั่นนะ เป็นตัวอยู่ข้างโน้นเขาก็เพลินของเขานะเพลินของเขา แต่น้ำมือของมนุษย์บางทีไม่ใช่ธรรมดานะ เอาไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อต ใช้ไฟฟ้าเลย ใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วทีนี้ ตายหมดเลย ทั้งไข่ทั้งรังทั้งอะไรไปหมดเลยมันต้น มันก็ยังดีนะมันจะแพร่พันธุ์ให้เราได้ เขาสืบทอดของเขาอยู่แล้วก็ได้เป็นอาหารของเราแต่จริงๆเขาไม่ได้มาสมัครใจว่าเป็นอาหารของเรานะ เราคิดตู่เฉยๆ <laughs> เราคิดตู่นะ ต้องทำความเข้าใจ คิดตู่เลย คิดตู่ตรงไหน บางทีเห็นเป็นตัวเดินเดินอยู่นั่น บางทีเห็นเดินอยู่นั่นก็ยังโอ้โหกลืนน้ำลายแล้วนะบางคนเนาะ <laughs> กลืนน้ำลายแล้ว หลวงพ่อว่าก็เกินไปเหมือนกันนะเกินไปเหมือนกัน ไม่ใช่ธรรมดาเกินไป เกินไป ดูแลรักษา รักษาตัวเอง มีน้ำจิตน้ำใจกันทุกๆคนนะมีธรรมะมีคุณงามความดี กายนี่อาหารอาศัยเลือดเนื้อของคนอื่น จริงจิตใจเนี่ยถ้าพูดถึงตามหลักนี่ก็ อาศัยพึ่งพาคุณงามความดีไง อาหารทางจิต อาหารทางจิตทางใจของเรา คือคุณงามความดีคือธรรมะ คือธรรมะ ก็ หลวงพ่อเห็นสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสัญญาณ ก็น่าจะ อ๋อเดี๋ยว สัญญาณขาดขาดหายหายอยู่นะสัญญาณ ขาดขาดหายหายอยู่ก็หายไปนิดนึง เดี๋ยวก็กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมนะ จริงๆถ้าพูดถึงตามหลังเนี่ย หลวงพ่อก็อยู่ที่นี่นานแล้วนะหลายปีอยู่แต่ไหมถ้าพูดถึงเป็นปีนะ แต่หลวงพ่อก็ไปบ่อยคำว่าไปบ่อยคือ หลวงพ่อถึงได้ไปเยอะ คือ ก็ไม่ได้ติดยึดอะไรมาก คือหมายถึงว่าอันนี้บ้านเรา บ้านเราเราไปแล้วก็กลับมาอยู่แต่หมายถึงว่าที่สุดของมันไป ไปแล้วไม่ได้กลับมามันจะมีอยู่นะต้องเข้าใจไปแล้วไม่ได้กลับมาเลย <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ก็เหมือนกับพ่อแม่เราทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งโน่นทิ้งนี่ทิ้งลูกทิ้งหลานไป ทิ้งพี่ทิ้งน้องไปไม่เห็นกลับมาเลย ไม่เห็นกลับนั่นคือ มันสิ้นสุดการเดินทางในชีวิตของแต่ละคน สิ้นสุดไม่เหมือนกันนะบางคนก็ มาระยะสั้น มาระยะสั้นมาอยู่ช่วงสั้นๆ ก็ไปซะแล้วอะไรลักษณะ ก็ไปซะแล้ว บางทีก็อยู่ระยะยาว อย่างหลวงพ่อก็ถือว่ายาวนะ เลยครึ่งร้อยอย่างนี้เป็นต้น เลยครึ่งร้อย ดูดิดูเขาดิ หลวงพ่อชอบให้ดูตรงนี้ เขาสามัคคีกันอยู่นั่นเนี่ย เขาสามัคคีกันดูดิ ไม่รู้จะมุดหาอะไรเนี่ย สัญญาณหายไปแล้ว สัญญาณหายไปแล้วเนาะดูมาแล้ว อันนี้คุณยายเนี่ยคุณยายนอนอยู่คุณยาย <laughs> อยู่นานแล้วนะคุณยายอยู่นานแล้ว อายุมากแล้ว อายุมากแล้วคุณยายลำยอง อันนี้เด็กมาจากสุรินทร์เด็กมาจากสุรินทร์ เดี๋ยวน้องปอลอยมาอันนี้เด็กกาฬสินธุ์เนี่ยเด็กกาฬสินธุ์อันนี้ก็เด็กกาฬสินธุ์เหมือนกันนะเนี่ยเด็กกาฬสินธุ์นี่ เด็กกาฬสินธุ์อันนี้เด็กจากโน่นจากเสลภูมิ เขาใส่กล่องมาเนี่ยใส่กล่องกระดาษมาเลย ใส่กล่องกระดาษมา เขาเล่นกันเขามีเพื่อน เพื่อนร่วม อันสามชีวิตด้วยกัน อันนี้ถ้าพูดถึงนั่นนี่คือพี่ใหญ่ อันนี้พี่ใหญ่ อยู่นานแล้วอยู่นานแล้ว อันนี้เขาอันนี้ใส่กระสอบอันนี้เด็กกระสอบนั่นนี่เด็กกระสอบนี่ เขาใส่กระสอบมา <laughs> ใส่กระสอบมาทิ้งไว้หน้าวัดนั่นเนี่ย เขาใส่กระสอบมาทิ้งไว้หน้าวัดเลย แต่รวมทั้งหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อ ก็เป็นเด็กกำพร้า เป็นเด็กกำพร้า กำพร้าใหญ่กำพร้าหลายปีแล้ว กำพร้ามันก็เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลย เด็กนี่ก็เหมือนกัน เด็กนี่ก็เหมือนกัน เด็กกัน หลวงพ่อ เดินกลับก่อนนะเดินกลับทางข้างในก่อน เดี๋ยวให้ไปดูกระท่อม ไม่ใช่กระท่อมทำใจนะกระท่อมธรรมะสะกิดใจ ยังวันก่อนวันพระยังมีลูกหลานมาเก็บภาพอยู่เลย มาเก็บภาพอยู่เลยวันก่อนนั้นนะตรงนี้ สายลมสายน้ำแสงแดดนะรับชมหลวงพ่ออยู่ แล้วพ่อนั้นกมลด้วย โยมพ่อนั้นกมลด้วย ชีวิตเนาะชีวิตเนาะ เรามีความสุขกันไหมเนาะเรามีความทุกข์กันไหมเนาะทุกข์มากกว่าสุขไหม สุขมากกว่าทุกข์ไหม ลองดูเนาะ สุขได้เกิดขึ้นที่ใจของเรา เอาใจเป็นเกณฑ์นะเอาใจเป็นเกณฑ์ พละกำลังเราถดถอยแน่ๆ ถดถอย ถ้าพูดภาษาง่ายก็ ผมก็จะเปลี่ยนสี ผมก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้ตรงนี้ลานธรรม อันนี้ลานธรรมเลย อันนี้ลานธรรมนะ พ่อบอกฝาก นั่น ก็ทักกันก็ทักกัน ตามมาแล้ว เริ่มตามมาแล้ว เวลา หลวงพ่อไปอยู่ไหนเขาก็อยู่เป็นเพื่อนนะเนาะ เวลามากลับมากลับมาก็มาทักเพื่อน เพื่อนเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วมาร่วมโลกเดียวกันอยู่กันนั่นแหละอยู่อย่างเงี้ย อยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขนะ อย่าอยู่ร่วมกันแบบมีความทุกข์นะ ถนนหนทางเป็นตะไคร่น้ำสีเขียวหมดเลย <laughs> สีเขียวขึ้นสีเขียว หลวงพ่อไม่ใส่รองเท้านะ ไม่ใส่รองเท้าไม่ถึงว่าเวลามาไลฟ์สดเพราะต้องระวัง ถ้างั้นมันจะลื่นไง ถ้างั้นมันจะลื่น ลื่นเลยแหละ ลื่นไม่ได้ดูที่ไลฟ์สดนะ มีคนทักอยู่บ่อยนะ ห้องส่งหลวงพ่อเนี่ยห้องส่งห้องส่ง ห้องส่งหลวงพ่อตัวนี้ ห้องส่ง มีผู้คนเฝ้าห้องส่ง มีคนเฝ้าห้องส่งให้ด้วย อันนี้ก็เบอร์โทรหลวงพ่อนะ มีธุระก็โทรหาหลวงพ่อได้ วันนี้หลวงพ่อติดประชุม ประมาณบ่ายกว่าๆประมาณบ่ายโมงประชุมเรื่องกรรมการสงเคราะห์สถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชน วันนี้หลวงพ่อบอกฝาก รายการธรรมะสะกิดใจนะ ถ้าทางวิทยุก็ขึ้น FM 97.00 เมกะเฮิรตซ์ ตอนตี 3ถึงตี 4ของวันเสาร์ นะแต่ถ้ารายการพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจก็ทุกวันเสาร์ตอน 11 โมงเช้าถึงเที่ยง ทางคลื่นสวทมหาสารคาม FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ อันนั้นคือวิทยุนะ ทางวิทยุ วันนี้หลวงพ่อคง พอสมควรแล้วนะพบปะมาพอสมควรแล้ว ก็บอกฝาก ตรงนี้น้ำยังเต็มอยู่น้ำไม่เยอะเลยน้ำตรงนี้ ตรงนี้น้ำมันเป็นแอ่งเลยเป็นน้ำ เสียกลางคืนฝนตกอึ่งอ่างร้องหูสนั่นเลย สนั่นหวั่นไหวเลย วันนี้ก็คงพอสมควรคุณพระคุ้มครองกับทุกท่านทุกคนนะ คราวหน้าพบกันใหม่เนาะคราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุ มีโอกาสมีเวลาได้พบปะอยู่